เต็มบ่
อยู่บ่ล่ะ
นี่
นี่เนาะว้า คำเต็มมือเลยครับปลาดุกตัวนี้ สวยเลยครับโอ้ ตีนคือปลาดุกโอ้มาพี่แล้วพ่อมาพี่แล้วว้า
จังหน่อยจังหน่อย
เป็นแต่แซ่บแท้ขาแม่
มือใดที่ เหมาะๆสิได้ เอาเนื้อเอาหัวหมูมาถวาย ปู่ตัว ขอบคุณ เอ้ยปลาซิว
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับมื้อนี้ผมพาทุกท่านมาหาสักซุ่ม อยู่หนองทงใหญ่นะครับกะมานำพ่อคือเก่าเนาะ ครับ
ครับ
มื้อนี้เราหาเปลี่ยนแนว <laughs> สักซุ่มลองเบิ่งก่อนนะครับ กะ สักต่ำครับวิธีการสักต่ำก็คือ การที่เราสังเกตหญ้าขยับนะครับหญ้าหนาๆ แบบนี้เนาะ เมื่อมันขยับก็แสดงว่าปลามันอยู่ตรงที่หญ้าขยับแล้วเนาะ ก็สักซุ่มลงไปในจุดที่หญ้าขยับครับ
ปลาแห้งตัวน้อยแห้ง บ่เห็นง่ายเลย ตัวน้อยแท้
เครียดว่ะ
จักแล้ว ไม่ห่าง
บ่ลง
บ่ลง งูบ่ ท่านดิ
เป็นไงบ่
ท่านดิ
มันคือดินคอยอยู่
นั่นมันสิมัน
โอ้ <laughs> ได้เสย
มัน
โอ้ ตัวแรกครับ
แรกแหกมัน
ดิ้นค่อยๆหนึ่ง
แหก
ติ่งค่อยๆว่ามันจะบ่แม่นปลา
มัน
สวยอยู่นะครับ พอลุงไปพู้นแล้วเนาะลุงก็มาครับมื้อ
อยู่บ่ทัน
ท่านบ่
ท่านอยู่
ตามอยู่ติ
ตามอยู่
<laughs>
ไปดูพวกนี้
หญ้าแถวนี้มันบางครับปลามันก็เลยติ่งบ่แรงเนาะแต่ว่า ตัวนี้พอสักทันอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันตัวที่สองเราจะเป็นปลาอิหยังครับ วิธีการหาแบบนี้หาได้แค่ในช่วงที่ มันบ่ล่มนะครับเนาะ <laughs> ถ้าเกิดมันล่มนี่ หญ้ามันก็จะติ่ง หญ้าขยับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่เราก็เบิ่งบ่ออกเนาะว่าปลามันอยู่จุดใดนะครับ ต้องหาในช่วงที่ลมสงบเท่านั้นครับ มื้อนี้อากาศ เหมาะๆนะครับในช่วงเช้า ในการหาสักตำ บ่รู้ว่าสายๆมามันจะมีลมบ่เนาะ ตัวที่สองเรามาแล้วล่ะครับ จับยากแน่ปลาในซุ่ม <laughs> ซุ่มบ่น้อยเด้อครับนี่เนาะ ซุ่มนี่ก็ถือว่า ใหญ่พอสมควรเลยล่ะ
ปลาดุก
ปลาดุกโอ้ ดุก ใส่งามอยู่ครับปลาดุกใส่นี่ปลาดุกน้อง ดำๆเนาะครับ
ใส่กลางๆตัวใส่ได้
สองตัวแล้วอ๋อคือบ่ถึกน้ำเนาะบัดนี้
นะครับ
<laughs> บ่ถึงดอกเอานอนไว้นะพ่อ นะครับพ่อลุงทางพุ่นเนาะ ลุงก็ซักไปแล้ว 2-3 เทื่อแล้วล่ะครับ ได้ยินอยู่เนี่ย นี่แหละครับพ่อ ห่างคักแล้ว ก็ถือเห็นไผเอา <laughs>
โอ้ยบ่เนาะ ท่านอยู่
ท่านเสยครับ
ท่านนะ
<laughs> หญ้าแถวนี้ห่างอยู่แต่ว่าปลาก็บ่ไปเร็วปานใด มันถือว่าดีอยู่ครับ คันปลาไปเร็วนี่เราเบิ่งบ่ทันนะครับหญ้าห่างๆจั่งซี้
ปลาตองก็ออก ข้างกัน
มีบ่ปลาตองช่วงนี้ <laughs> คันมีก็ตัวน้อย จับยากนะครับ ออกแล้วพ่อ
ปลาตอง
ออกใจ <laughs>
ซุ่มหาง คือได้จังได
ปลาสลิดบ่
แล่นดีอยู่ปลาเป็นสิ สูบน้อยๆอยู่ หาใส่ก็บ่เห็น
ปลาลุงครับ ลุงคิดเนาะ ลุงคิดในคลิปแก้โคนครับ มื้อนี้เราบ่ได้มาแก้โคนหาสักต่ำลองเบิ่งก่อน ให้มันล่มพุ่นล่ะค่อยมาแก้โคนครับหาอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
ลงหน้าโคก เป็นตาหา น้ำดอน เถียงอีหยังได้บ่ใครอยู่ดิ หญ้ามันห่าง หญ้าที่มันก็พอหาอยู่ เลยยัน ยันได้บ่หมอ
ติ่งที่ได้เส้นนี่แหละ อยู่บ่ล่ะ
คือคู่บาทแต่ว่าหลอด <laughs> อย่างไป
ตำซุ่มอยู่ครับตัวนี้ มัน หูว่ามีปลาง่ายๆครับเวลาเราซักลงไปปลามันจะตำซุ่มสัมผัสมือเนาะ
ดุกอีกแล้ว
ดุกอีกแล้วครับตัว3เฮา พาตัวหนึ่ง ได้มา3นะครับ <laughs> อันปลาดุกมันบ่ออกหรอกเนาะ นอกจากจะเป็นปลาตองครับตัวแปรๆอันนี้ปลาดุกบ่
โอ้รุ่นนี้เติบอยู่
ไปโอ้สวยเลยครับนี่ ยิงดัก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 หญ้าหน่อยๆ
ใหญ่รุ่นนี้ใหญ่เติบ
ครับเอานะพ่อเปิดให้เบิ่งนะ
อ้วน
เอาละเปิดได้แล้วเอามา โอ้สวยเลยใส่นี่ นะครับมาตัวที่3เนาะ
สวย
น้ำพะลุงเนี่ยเนาะครับมื้อนี้เนาะไปน้ำกันเนาะ หาไปเรื่อยๆครับ พะลุงพอละ
ไปเด้อ
ครับ การที่จะเฮ็ดให้ปลามันขยับเนาะอีกวิธีหนึ่งครับถ้าเกิดเราบ่เอาไม้ทอทางเราก็เอาตีนกระทืบเรือนะครับ ให้มันเสียงดังเนาะปลาที่มันอยู่ใต้น้ำมันจะขยับ หญ้าก็จะขยับครับ ขณะที่มันยังบ่ทันได้ลมเราก็ หาสักตำได้เรื่อยๆแหละครับจนกว่ามันจะมีลมมา เอาละพ่อลุง อยู่บ่เนาะ ตามบ่ครับพ่อลุง ปลาดุกสวยเลย ใส่ใหญ่เลยล่ะนั่น นี่ละ ละพ่ออยู่บ่เนาะครับทางผลพ่อลุงกับสาคือกัน ตามบ่พ่อ ท่านอยู่ครับ ถ้าเกิดเบิ่งในอันนั้นดูปลาคอ <laughs> ตัวที่สองครับปลาคอใส่ป๊อก ปลาใส่ป๊อก ครับสองตัวปลาคอ สวยเลยครับโอ้ เดี๋ยวอะไรใส่นี่ ลุงอีกตัวหนึ่งแล้วครับพ่อลุง
อนาคู่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆหาใจฮ้อน
หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าหญ้าที่เราเห็นอยู่นี่ข้างใต้มันเป็นจั่งใดเนาะ เห็นข้างใต้ครับ <laughs> ใต้มันจะเป็นจั่งซี้ครับหนาฮอดพื้นกักเลยครับเนี่ยเนาะเวลาปลามัน ไปตำหญ้าพวกนี้มันจะขยับครับเนาะ เราจะได้ดูตำแหน่งมันครับเวลาผมเอามือตำหญ้านี่ จะติ่งประมาณนี้นะหญ้าข้างใต้น้ำครับ สักลงไปจั่งซี้ล่ะครับ เห็นแล้วครับพอ เห็นมันติ่งอยู่ไสล่ะ <laughs> อยู่หัวเรือเราเหลียวบ่เห็นนำเพิ่นเนาะ
คนมา
<laughs> เพาะ เห็นชัดอยู่ครับตัวนี้ คือดินแห้งอยู่ดิล่ะ
เห็นอยู่ แต่มันปลายังสิโอ้ปลาดุก
ดุกอีกแล้วโอ้ปลาดุกครับนี่ <laughs> เขาวนแต่อยู่นี่เขาได้ปลาดุก3ตัวแล้ว พ่อลุงก็ได้ไปตัวนึง มา
ตัวได้จับไหมจับไหม
นี่ครับ
ปลาดุกขั้นสั่ง
มันจะเป็นลายจุดอ่ะ
แม่น
นี่เด้อ
เอิ้นปลาดุกขั้นสั่ง
<laughs> ดุกขั้นสั่ง จุดๆจังซี่ครับ
บ้านเฮาเอิ้นปลาดุกขั้นสั่งนั่น
ครับ อ้าวเอาอีกแล้วครับพ่อลุงทำคุณ
เข้ามากันนะ
<laughs>
แจ๊กแจ๊กแจ๊ก โอ้หอยดี
บอกหอย บอกหอยเวลามันอยู่น้ำหยาเวลาห้องกระถือมันก็ ตื่นดีขึ้นกันเด้อครับ
ผัวกับเมีย
ซักเอาฮอดบอกหอยแล้วห้องบัดนี้
ไปใส่มาใส่ไป
ตามแห้งเด้ ผมไปจน <laughs> ปลากระสงครับกระสงหรือปลาจนเนาะ
สง
ไล่ๆอย่างสิครับ
ปลาตัวนี้แซ่บ
พวกนี้ดินแห้งๆดอกเวลาถือซุ่มเนี่ย
บ่แล่นไปแล่นมาอีก นี่กินตัว ไป ปลาดุกตัวงามงามเนาะ
ต้องไปบ่พอปลาเลยบ่
คือกันแหละครับ <laughs> ใครแน้นบ่ล่ม
ปลาซักว่าท่าน
ว่าสิ ส่วนลงไปพูนหาปลาคนใหญ่พูน
ไปพูดละคน
ลองไปน้ำรอมนี่รอฟังหาไปรอฟังแล้วไปฮอดนาคู่เขาลงใส่เราเอาน้องใหญ่
ครับ
พุ่นบางยัน บางยันกับบักงวน
ม้วนบ่
เอากินข้าวก่อนนะครับเนาะพักเที่ยงก่อน
ซุ่มโดด กระงู
นะครับพ่อลุงเบิ่งแหน่ตัวปลาดุกนะ โอ้ ตัวปลาดุกนี่ตัวงาม
จะลง เอาพุ่น
นี่ปลาดุกหน่อย
หญ้ามันอันนั้นหญ้ามันห่าง
ปลาดุกหน่อย
กำลังสิเฮ็ดเวียก
นายว่าสิแม่นเด้อ
ค่ายากโพด
แจ้กับจูไป
เอาปั้นกินหำ
ครับ
กับปลาทูเค็ม กับกล้วย
อาหารบ้าน
นะครับ
แค่นั้น
ข้าวห้องมื้อนี้เนาะ ปลาทูเค็ม จ้ำปลาทูเค็มแล้วก็มี
จก
กินแจ่วนะครับ
หอยมาแกม
กับ นี่แหละ กล้วย <laughs> กินแดงก็แซ่บดอกเนาะ
จ้ำเจียว
นะครับ
โอ้พริกหน่วย
ข้าวเที่ยงนำกันนะครับบัดนี้ เดี๋ย <laughs> วเมนูเรา
อ่ะมากินข้าว ข้าวเที่ยง
ลุง
คันมาถงมาทาคันหาหยังกับบุญ หามาหลายๆกับบ่ได้
ครับ
มันเป็น พิษสนูซุ่ม
ครับ
ปลาบ่ถึกฝน
มา
หาของก่อนครับ ข้าวเที่ยง ปั้นกินแล้ว
ข้าวอิ่มแล้วครับเดี๋ยวเราลุยต่อเนาะ พ่อลุงก็แยกไปอีกทางหนึ่งครับ สักต่ำเราหาไกลๆกันบ่ได้ปลามันตื่น
จั่งใด
นี่ละค้างเรือนี่ละ
ปีงานพอเดียว
ใส่พ่อ
ขวามึงเนาะ ขวามึงเนาะไงอยู่
กินบ่แห้งเนาะ
ปลาดุก
ดุกอ่ะว่าเดียงดางเดียงดางไปครับตัวนี้ แสดงว่าดุกตัวก็ ไปแต่สวยอยู่นี่
ยังไงอยู่
นี่เนาะป๊าดคำเต็มมือเลยครับดุกตัวนี้
เต็มมือไป ดุกยัง
นี่ก็มูเลยแหละ
นี่กับงูเลย
มาอีกตัวนึงครับ ไอ้ตัวนั้นบ่ไปแห้งไปเลย
ตัวเก่า
พอทั้งหน้าทั้งหน้า นั่นนั่นนั่น พอตรงไปก่อน ซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึงเดี๋ยวนิ่งนิ่ง ไปอีกนิดนึง คล้ายๆหัวเรือเลย ติ่งคือปลาดุกโอ้มาผีแล้วพ่อมาผีแล้ว ป้า
พัน
โอ้ป่าหลายตัวครับอยู่ในนี่ ออกนอกแล้ววะ
ออกก่อนเลย
มันคนละตัวดิแต่ว่านะ หรือมาตัวนี้วะ เดียงดังเดียงดังมากครับยามันปลาดุกคือกันอยู่
เนี่ยแค่ปลาดุกเลยเหรอ ปลาดุก หาอยู่นี่ มันเป็นปลาดุกไง ปลาดุกออก นี่
มันจะเข้ามาบ่ล่ะมันออกนอกบ่ล่ะ เร็วกับปลาคอท่านแล้ว
โอ้ ตาว่าท่านมัน
นี่ยังติ่งอยู่เด้ หลายตัวบ่พอ <laughs> กล้องก็จะตกน้ำ <laughs> อยู่บ่ล่ะ
ตามยุ่งออกสงสัย ปลาตองวะ
หามันห่าง ไปเร็วแล้ว
ตอง ตามยุ่งออกวะ เด้ เอาตัว นี่มันทำอย่างนี้
พ่อมันยังติ่งของเก่าอยู่พ่อน่ะ น่ะ
จังว่าเนี่ย
ติ่งอยู่เด้บางใดนี่ อยู่ของกลุ่มหอยน่ะ
ถึง
ไปหยังนี่นี่นี่ใส่ไหมพ่อโอ้โห
แต่มันบ่ถือเลย
สนใจตัวอื่นเห็นบ่มันไปเลย
เนาะ หา อยู่หม้องเก่าอยู่ ท่านอยู่ตัว
อันเสยครับ เด้ปลาคอครับมาละ
งามอยู่
สวยๆได้ละสมัย คอน้อง
ไปกลุ่มหนึ่งเนาะ หาหมู่หนึ่ง ตัวนี้ก็สิแม่นหมู่มันน่ะเอาไปนี่
เดี๋ยวเรา จะพอแล้วครับลมมาแล้ว <laughs> ช่วงแลงนี่ลมมาแล้วก่อกวน หาต่อบ่ได้ครับ ปลามื้อนี้ก็บ่ได้หลายปานใดเนาะเป็นการเริ่มต้นฤดูกาล ถือว่าเริ่มหาปลาได้แล้วครับแต่ว่าหญ้าบ่ทันหลายปานใด หญ้าห่างๆปลาก็เลยค่อนข้างหายากครับ ถึงมันลมพร้อมแล้ว มื้อหน้าเราค่อยลุยต่อครับ มื้อนี้ พอส่ำนี้ก่อนครับ แล้วพ่อลุงก็จะกลับแล้วทางพู้นก็มา2-3คนเนาะ จากซุ่มทั้งนั้นครับ <laughs> มื้อนี้ ปลาที่เราได้ทั้งเบิดมื้อนี้ครับ นี่แหล้วเนาะ ปลาดุก 3-4 ตัวนะครับมีปลาข่อกับปลาอีจนนำแต่ปลาดุกก็ใส่ สวยอยู่ครับนี่โอ้ย จับบ่ได้เด้อ มานี่แหละครับปลาพอได้ อยู่ได้กินแล้วเนาะ นะครับ
มันไข่อยู่เด้
ปลาดุกพ่อไผ่คือได้บ่ครับ ฟุบสักไผ่อย่างเดียว
ไปห้องไข่กล่องรุ่นกัน
ช่วงแลงๆพอเอา
ฮกกินแล้วก็เข้ามานี่
โอ๊ย เสื้อมันหดมั้ง
ขยี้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  ขยี้ขยี้ขยี้ตึงหน่อยตึงหน่อยตึงหน่อย
เป็นตาแซ่บแท้ขาแหมขอจักขาแหน่เว้ย
ย่างในวันนี้ <laughs> ย่างพอดีเลยนี่เนื้อแน่นๆเลยนี่ พุงกันแน่นๆเดี๋ยวมึงตรวจสอบพุงกัน พุงกันแน่นๆ
เอานอนได้ปะเนี่ย
เอาลิ้นไปกี้เลย ลิ้นไปกี้เลย
มื้อนี้เราจะผัดเผ็ด ปลาดุกนะครับผัดกะเพรา ปลาดุกได้มา 2-3 ตัวมาเฮ็ดแค่2ตัวเนาะตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ เอาแนวอื่นกินเสริมกันไปครับมื้อนี้กินข้าวสวยข้าวเจ้า จักมื้อหนึ่งเนาะโดนๆเทื่อ
ผักแพรว
เอาเจ้าแม่คุณใส่
ใครลูกเคยบวบบวบ ถ้าตาเข้าให้จาน
ห่อนครับคุณตุ้ม เออ เสียเสียตลอด
กินข้าวแลงนำกันครับเนาะช่วงแลงๆครับ บรรยากาศ
มาเลยกินข้าวฮ้อน
เอาๆนิดนึง
มาแล้วจ้า
เขาก็ฮ้อนแนวกินก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน
นะครับมา
<laughs>
อากาศเอาแห้ง จะไม่ได้ติดแอร์กินข้าวอ่ะ
เป็นแต่ฝนตกนะ
แต่อยู่ในห้อง
<laughs> หิวข้าวนำหมู่บ่น่ะ อย่าโดดนะ สูง ช่วงนี้ก็ เริ่มซักซุ่มได้แล้วเนาะครับเนาะถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลการซักซุ่มครับ ต่อจากนี้ก็จะเริ่มมี คลิปซักซุ่มเนาะให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งครับหลายๆท่านถามหาอยู่เนาะ ครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผมเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ